สวัสดีค่ะ วันฤกษ์ดี วันมงคล ที่จะประกอบกิจการต่างๆในเดือนพฤษภาคมมีดังต่อไปนี้ค่ะ ฤกษ์ดีที่เราจะเปิดกิจการประจำเดือนพฤษภาคมนะคะ ได้แก่วันที่ 7 19 21 24 และวันที่ 31 ค่ะ ฤกษ์ดี วันมงคล ที่เราจะประกอบงานหมั้นนะคะ ประจำเดือนพฤษภาคมค่ะ ได้แก่วันที่ 9 12 13 และวันที่ 30 ค่ะ ฤกษ์ดี วันดี วันมงคล ที่จะจัดงานแต่งงานประจำเดือนพฤษภาคม ปีพ.ศ. 2566 ได้แก่วันที่ 6 8 10 12 16 18 19 21 และวันที่ 22 ค่ะ ฤกษ์ดี วันมงคล ที่เราจะจัดขึ้นบ้านใหม่ประจำเดือนพฤษภาคม ปีพ.ศ. 2566 ได้แก่วันที่ 6 8 10 18 22 24 26 และวันที่ 30 ค่ะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามารับชมและติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ